ครับ ก็ขอนมัสการ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
หลวงพ่อเลยนะครับเนาะ
ค่ะนมัสการจ้า
วันนี้ก็ได้เข้ามา
หลวงพ่อ
นมัสการ
นมัสการหลวงพ่อค่ะ
อุโบสถ วันนี้ทีมงานได้มานะครับมาดูโบสถ์แล้วก็ได้เข้ามาข้างในโบสถ์ซึ่งสวยงามมาก เข้ามาแล้วร่มเย็นหลวงพ่อเป็นโบสถ์หลวงปู่สวง นะครับ ก็ จะมา ถามหลวงพ่อเนาะจะมาสนทนากับหลวงพ่ออยู่ในโบสถ์นี้คือโบสถ์หลวงปู่สวง ใครที่ได้ทำบุญก็คือได้สร้างโบสถ์หลวงปู่สวงบารมี จะมีบารมีสูงนะครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าโบสถ์ยังเหลือเยอะให้หลวงพ่อจะเสร็จ
ขอเจริญพร เอฟ ซี ทุกท่าน ของขุมทรัพย์พญานาคของทิศพันธ์พญานาคพระลานเพชร Channel อายาลา Channel นิดหน่อย Channel แล้วก็
มณี Channel
พี่มณี
มณี
ค่ะ
ค่ะ
Channel คณะ ผู้จัดทำทั้งหลาย วันนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ในการเช่าบูชารูปเหรียญหลวงปู่ ในทุกรุ่นที่ทาง YouTube ของ ทางทีมงานได้ออกไป บางบางรุ่น ท่านก็ อาจจะได้บูชาหลวงพ่อใหญ่ แต่เป็นหลวงปู่สวงนั่นแหละ หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ก็จะมีหลายเนื้อ แล้วต่อมาก็จะเป็นหลวงปู่สวงนั่งแคร่ ต่อมาก็เป็นหลวงปู่สวง ยิ้มรับทรัพย์ ต่อมาก็เป็นหลวงปู่สวงดล มีกินไม่หมด แล้วก็เป็นว่านมงคลหลวงปู่สวง ปัจจุบันนี้ก็ ยังเป็นหลวงพ่อเพชร รุ่นปิดตามหาลาภ มีรวยทันใจ โดยเฉพาะรุ่นปิดตามหาลาภรวยทันใจเนี่ยก็จะ เราทำการพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบสองเมษายน เมื่อวันที่สิบหกเมษายนก็มีคน ได้รางวัลเยอะ โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งก็ถูกกัน และเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมานี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกันอีก แล้วก็ได้ หก สองสี่กันเยอะอยู่พอสมควร ก็ ศูนย์เก้าก็ได้กันเยอะ อันนี้ไม่ได้ให้เรางมงาย แต่เพียงแค่ว่าทุกเหรียญที่ท่านได้บูชาไป ก็ได้นำมาสร้างอุโบสถหลังนี้ นี้อุโบสถหลังนี้นี่ในภายในเนี่ยสามารถใช้การได้ เราก็สวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดสวดมนต์เย็นเช้าเย็น ทุกวันถ่ายทอดทาง เฟซบุ๊ก ของทางวัดของ เฟซบุ๊ก ของหลวงปู่สวงทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็เพจหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ถ่ายทอดสดให้ท่านท่านใดที่ สนใจในเรื่องของการทำวัดสวดมนต์ เป็นมงคลชีวิตนั่งสมาธิก็เข้าไปดูได้ทุกวันก็จะมีการถ่ายทอด ทีนี้โบสถ์หลังนี้นี่ยังไม่แล้วเสร็จ ยังเหลืออีกเยอะอยู่พอสมควรทางด้านนอก หนึ่งสียังไม่เรียบร้อย สองกำแพงแก้วยังไม่เรียบร้อย สามกระเบื้องปูพื้นยังไม่เรียบร้อย สี่พญานาคหน้าบันไดก็ยังไม่เรียบร้อย ห้าหน้าบัน หน้าบันทั้งสองด้านก็ยังไม่เรียบร้อย ไอ้ที่ไม่เรียบร้อยคือเรื่องสีเรื่องตกแต่ง จะช้านิดหนึ่ง จริงๆตั้งแต่ทำมาเราก็พยายามที่จะเร่งมือให้เร็วที่สุด แต่ก็คงเป็นไปตามที่หลวงปู่สวงบันดาล จะทำตามใจเราไม่ได้ หลวงปู่สวงกำหนดยังไงก็ต้องก็ก็เป็นไปอย่างนั้น ถ้าเราฝืนความที่หลวงปู่สวง ท่านได้กำหนดมันก็จะมีอุปสรรคเยอะแยะจะทำไม่ได้ เท่าที่สังเกตดู จากพญานาค พญานาคเนี่ย หน้าหน้าบันไดจะไม่เหมือนพญานาควัดอื่นๆหรืออุโบสถอื่นๆเราพยายามที่จะทำให้เหมือนแต่ไม่เหมือน เหตุก็คือว่าหลวงปู่สวงไม่ให้ทำเหมือน เป็นพญานาคเรียกว่าเป็นนาคเทพ จะแตกแหวกแนวกับอุโบสถอื่นๆนี่คือมันเป็นลิขิตของหลวงปู่สวงที่ให้เราทำ นี้กำหนดการในการฝังลูกนิมิตก็เช่นเดียวกัน เราเคยกำหนดมาหลายครั้งแต่ไม่ได้ฝัง เนื่องจากว่ายังไม่พร้อมหลวงปู่ก็ ยังไม่พร้อมเลยต้องให้เราเลื่อนไป ก็คาดว่าปี หก หกนี้เราน่าจะได้ฟัง ก็คาดเอาไว้ แต่ไม่ ไม่ ไม่มั่นใจว่าหลวงปู่จะอนุญาตให้หรือไม่ ถ้าหลวงปู่อนุญาตให้ก็ได้ฝังตามกำหนด ได้ตัดลูกนิมิตตามกำหนด แต่ถ้าหลวงปู่ไม่อนุญาตก็คงไม่ได้ นี่คือเหตุของมัน หลายคนว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เสร็จสักที หลายปีแล้ว คือโบสถ์หลังหนึ่งมันใช้จำใช้ปัจจัยจำนวนเยอะ เป็นสิบสิบล้าน โดยเฉพาะโบสถ์หลังนี้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้าน แต่กำหนดเดิมเรากำหนดไว้ที่ สิบสอง ล้าน แต่ด้วยเหตุที่การเวลามันช้า วัตถุ วัสดุต่างๆ ค่าแรงก็ขึ้น ค่าวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างก็ขึ้น มันเลยขยับขึ้นตาม ราคาจาก สิบสอง ล้านก็กลายเป็น สิบห้า ล้าน เราก็ต้องหาเงินเพิ่มต่อ และอย่างหนึ่งชุมชนเป็นชุมชนที่อยู่ในชนบท เขตตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องการเงินการทองค่อนข้างที่จะลำบาก ถ้าพูดถึงเรื่องเงินล้านนี่เหนื่อยใจ แต่ก็ด้วยเหตุที่ทางแอดมินของช่อง
ค่ะ
YouTube ยูทูบเบอร์ต่างๆได้มาช่วยกันประชาสัมพันธ์ ได้ช่วยกันนำรูปนำเหรียญหลวงปู่ออกไปให้กับ เอฟ ซี ทั้งหลายได้เช่าบูชาเพื่อจะสมทบทุนกัน ก็พอที่จะขยับเขยื้อนได้บ้าง แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะแล้วเสร็จ แล้วก็ขอบอกบุญอีกงานหนึ่งงานสำคัญ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายเหมือนกัน เป็นเหตุเหมือนกัน ซึ่งอยู่ๆเนี่ยก็มีการมากระซิบกำหนดบอกให้ถวายข้าวมัทุปายาตแก่พระพุทธเจ้าในวันที่สิบห้า สิบห้าที่จะถึงนี้
อืมจ้ะ
ข้าวมัทุปายาตนี่ในประเทศไทยเรายังไม่มีวัดไหนเขาทำ
ค่ะ
ข้าวมัทุปายาตนี่ในสมัยพุทธกาลจะมีนางวิสาขะนำไปถวายเทวดาไปบวงสรวงเทวดาทุกปี เผอิญวันนั้นนี่พระพุทธเจ้าของเราคือเจ้าชายสิทธัตถะกำลังบำเพ็ญเพียรทุกกรกิริยาเพื่อให้สำเร็จอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ปรากฏว่านางวิสาขาไปเห็นพระเจ้าชายสิทธัตถะนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ณฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เข้าใจว่าเป็นเทวดาจึงได้ถวายข้าวมัทุปายาต เจ้าชายสิทธัตถะได้เสวยข้าวมัทุปายาตนั้น จึงมีกำลังบำเพ็ญเพียรและได้สำเร็จ อรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันนั้นเรียกว่าวันวิสาขบูชา ในวันเพ็ญขึ้นหกค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ และในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ตามกำหนดเบื้องบนได้สั่งมา ให้ถวายข้าวมัทุปายาส หลวงพ่อก็ทีแรกก็ยังฉงนอยู่ว่าจะทำยังไงข้าวมัทุปายาส แต่ต่อมา ก็มีเศรษฐีใจบุญ ได้รู้วิธีการได้ส่งวัตถุดิบมาให้ ไม่ว่าจะเป็นงาเป็นถั่วเป็น ข้าว ให้ส่งวิธีการทำข้าวมัทุปายาสให้ เพราะฉะนั้นในวันที่สิบห้า พฤษภานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในเวลาตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป เราจะเริ่มพิธีในการถวายข้าวมัทุปายาส โดยการหุงเริ่มหุงเริ่มทำประกอบอาหารประกอบข้าวมัทุปายาส พิธีประกอบข้าวมัทุปายาสเราก็จะอัญเชิญเทพไทยเทวาทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมาเป็นสักขีพยาน หลังจากประกอบเสร็จแล้วหุงเสร็จแล้วเราก็จะแห่ แห่รอบอุโบสถ สามรอบ แล้วก็ เอาขึ้นมาถวายข้าวมัทุปายาส อานิสงส์ของการถวายข้าวมัทุปายาสนั้นผู้ใดได้ถวายข้าวมัทุปายาสแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือรูปเหมือนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สิน จะมีกินมีใช้ ไม่ขาดมือ จะมีกินมีใช้ตลอด จะมั่งมีสีสุขไม่ขาดแคลนเพราะฉะนั้น ในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้จึงขออนุโมทนาขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันถวายข้าวมัทุปายาสณวัดป่าพระลานเพชรท่านใดที่มาด้วยตนเองได้ ก็นุ่งขาวห่มขาวท่านใดที่มาไม่ได้จะโอนปัจจัยผ่านทางธนาคาร เลขบัญชีของทางวัดก็ได้โดย อ่านโอนผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาขุขันธ์เลขบัญชี สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ ธนาคารกรุงเทพ อีกบัญชีหนึ่ง เจ็ดแปดแปด ศูนย์สองสี่ ห้าหนึ่งแปดสาม เจ็ดแปดแปด ศูนย์สองสี่ ห้าหนึ่งแปดสาม เป็นธนาคารกรุงเทพเช่นเดียวกันทั้งสองบัญชี ท่านสามารถที่จะ โอนปัจจัยมาร่วมถวายเป็นเจ้าภาพถวายข้าวมัทุปายาตได้ตามกำลังศรัทธา หรือหากว่าท่านจะจองเป็นเจ้าภาพชุดใหญ่ก็ ห้าพัน บาท ชุดเล็ก ชุดกลาง สามพัน บาท ชุดเล็ก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามแต่กำลังศรัทธา ห้าบาท สิบบาท ร้อยบาท ก็แล้วแต่ พิธีกรรมในวันนั้นเราก็คงมีการถ่ายทอดทาง YouTube และก็ทางข่าว ทางช่องต่างๆมาถ่ายทอด ส่วนว่า เวลาก็คงเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไป หลังจากที่ถวายข้าวมัทุปายาตเสร็จแล้ว เราก็จะ ได้ประกอบพิธีขึ้นว่าว ถวายว่าวแก่หลวงปู่ ว่าวนี้ก็เป็นธงชัย หลังจากนั้นเราก็จะได้ทราบยอดของการขึ้นว่าว ได้ทราบยอดตัวเลข ของการขึ้นว่าว ก็คาดว่า ในวันที่สิบห้าทุกอย่างก็คงจะกระจ่าง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วมบุญกันมาโดยตลอดได้มีความเจริญรุ่งเรือง และขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เป็น เอฟ ซี ของ ขุมทรัพย์พญานาคทิพันธ์ Channel อายารา Channel พลันเพชร Channel นิดหน่อย Channel มณี Channel หรือช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ทุกช่องที่มา สนับสนุนประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกุศล ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ
สาธุ
สาธุจ้ะ